สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นะครับ อ่าก็มาสอนวิธีทอดหมี่กรอบนะครับผมแบบ ไฟลุกเนี่ยครับผมจัดมาแล้วครับ หน้าเชฟหน้าเชฟครับ
เอ้ ยโอเค
นี่ครับ
ได้บ่ได้บ่ มาใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย เดี๋ยวลุงเราน้ำเลือดมาใส่อย่างน้ำอ่ะ ใส่
ก็อันดับแรกก็ ใส่ผักแล้วก็เนื้อลงก่อนนะครับผม ต่อมาก็
รส
ปรุงด้วยชูรส นิดนึงนะครับ เอาพอดีนะ
น้ำตาล
อ่า น้ำตาลนะครับ
แล้วก็น้ำมันหอย
แล้วก็น้ำมันหอย นะครับ
ก็ซีอิ๊วดำ
นี่ก็จะเป็นซีอิ๊วดำ ใส่พอดีนะครับผม ถ้าใส่เยอะไปมันก็จะขมมากนะ ก็ไม่อร่อยนะ นี่นะครับ ซึ่งก็เครื่องปรุงก็มีแค่นี้นะครับชูรสน้ำตาล น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับ
แล้วก็ไข่
พอสุกได้ที่ก็หมี่กรอบลงไปเลยครับ
เต้า
นี่ครับเขย่าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งเราก็จะไม่ ทำนานนะครับ เดี๋ยวเส้นมันจะไม่กรอบนะ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ
รอเลยทายเอาทายเอาตอนนั้นนะ
นี่อย่างสวยเลยครับ
อินเชิร์ตอินเชิร์ตหอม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 
นี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ